เที่ยวได้ง่ายมากแค่ใจพร้อมก็ไปไม่ต้องไกลถึงไหนก็สุขได้ไม่ยากทางลูกรังหรือวิวทะเลจะเหนือจะใต้ไปด้วยกันจะเจอแค่มีรอยยิ้มให้กันโลกก็น่าเที่ยวกว่าเดิม วิ่งรถไฟ ช้าๆหรือปั่นจักรยานไป ร้านข้างทางจานเด็ดที่ใครๆยังไม่รู้จัก พูดคุยกับชาวบ้านหยิบเรื่องราวใส่กระเป๋าไปเล่ากันทุกก้าวคือความทรงจำที่มีความหมายไป ก็เดิมเที่ยวได้ง่าย
ตอนพระพิราพปลุกธาตุศักดิ์สิทธิ์ วัดโป่งพรานอินทร์
เชื่อไหมว่ามีวัดหนึ่งซ่อนตัวในป่าลึกสุพรรณบุรี ที่เรื่องราวของมันเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายโบราณแบบที่บอกลาจากตำราเดินทางมากกว่าร้อยปี วัดลับกลางป่าแห่งสูตรขอพรเหนือคำอธิบาย ที่นี่วัดโป่งพรานอินทร์จังหวัดสุพรรณบุรี เที่ยวได้ง่ายมากกับโอ๊ตเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันครับ
Am I dreaming? No, I'm living in my dream.
เล่ากันว่าที่นี่เคยเป็นป่ารกชัฏ โดยทรงคุณค่าทางธรรมะ เป็นแหล่งพึ่งจิตใจของชาวบ้าน ตามตำนานเล่าสืบต่อกัน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าแถวนั้นเคยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบรรพชน แม้ต้นไม้จะร่วงโรย แต่ความศักดิ์สิทธิ์ยังทอประกายอยู่ เดินเข้ามาภายในพระอุโบสถที่นี่ คุณจะพบพระประธานประดิษฐานสง่างาม ตรงกลางมีความหมายศักดิ์สิทธิ์และบรรยากาศภายในวัดเปี่ยมด้วยความรำลึกในความศรัทธาและประวัติศาสตร์ ใต้โบสถ์ที่นี่มีดินโป่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นจุดลึกลับเดียวในประเทศไทย ที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปดู เข้าไปสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์กันได้จริง โป่งดินหรือดินโป่ง คือแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ป่า ที่มีแร่ธาตุจำเป็นต่อร่างกาย แต่ก็เต็มไปด้วยความลี้ลับและตำนานมากมาย บางคนเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ หรือภูตผีในตอนกลางคืนทำให้หลายคนหวั่นใจ ไม่กล้าเข้าใกล้ ขณะเดียวกันก็มีความเชื่อว่าโป่งดินมีพลังศักดิ์สิทธิ์ใช้เป็นเครื่องรางหรือพิธีกรรมได้อีกด้วย ไฮไลท์ของวัดนี้คือพระสังกัจจายน์องค์ยักษ์ทำจากทองเหลืองปิดทอง หนึ่งในองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชาวบ้านเชื่อว่าการมาขอพรที่นี่เชื่อในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ครอบครัวอบอุ่น หรือหน้าที่การงานรู้สึกได้ว่าขอพรแล้วจะเป็นจริง กราบศาลปู่ฤาษีตาไฟได้เลยที่วัดโป่งพรานอินทร์แห่งเดียวที่มีปู่ฤาษีตาไฟเป่ามนต์เชื่อว่าส่งเสริมโชคลาภค้าขายรุ่งเรืองความศรัทธาที่จับต้องได้ ร่วมพิธีหล่อเศียรพระพิราพใหญ่ที่สุดในโลก เสริมบารมีปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี เปิดทางแห่งอำนาจและความสำเร็จ พระพิราพหรือพระไพรวะ อวตารดุร้ายของพระศิวะ เทพอสูรผู้เป็นทั้งบรมครูนาฏศิลป์และนักปราบอาถรรพ์ตัวจริง เชื่อว่าบูชาพระพิราพช่วยขจัดคุณไสย ภูตผี สิ่งไม่ดีให้พ้นทาง เสริมบารมี ความสำเร็จ และความแคล้วคลาดขั้นสูงสุด เศียรพระพิราพเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจลบล้างคุณไสย ปัดเป่าเคราะห์ร้าย ทำให้ปลอดภัย และแคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ หากคุณได้ลอดผ่านเศียรนี้ เปรียบคล้ายมีปราการศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองชีวิต ช่วยให้หลุดพ้นจากอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ วัดโป่งพรานอินทร์คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จริง ที่ให้การเติมเต็มชีวิตผ่านสิ่งที่เห็นสัมผัสและเชื่อได้ เมื่อความศรัทธาผสานกับประวัติศาสตร์ เราพบว่าขอพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอาจไม่ใช่จากสิ่งที่ลี้ลับ แต่อยู่ในใจเราเอง แล้วพบกันใหม่กับรายการเที่ยวได้ง่ายมาก มาทำไมก็ไม่รู้แต่กลับไปโคตรดี สนับสนุนโดย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน